สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถ เก่ารถใหม่รถวินเทจรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ วันนี้อยู่กับเราสายประจำอีกแล้วสายสกูตเตอร์นะครับ กับเจ้าเวสป้าครับ คันนี้เป็นรุ่นสปรินท์ไฟกลมนะครับ Sprint V นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันเลย อ่า คันนี้ รถ restore มาแล้วนะครับ ใครได้ไปคุ้มๆนะ ค่าทำค่า restore ตอนนั้นแพงกว่า ราคารถอีกครับ คันนี้ทำสีเขียวสวยๆเลยนะครับ เครื่องฮอนเปลี่ยนลูกทำใหม่แล้ว รถพร้อมใช้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ นี่ครับ ทรงสวยๆเลย แหมเบาะสปริงครับ อ่า เดี๋ยวผมลองขับลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ รถสตาร์ทง่ายครับ รถขับใช้งานได้ปกติเลยครับ เนี่ยดูครับ นี่ครับ รถขับใช้งานได้ปกติครับ ระบบไฟติดครบ นี่ปุ่มดับ โดยรวมแล้วนะ รถสวยเลยนะครับ ทำสีจัดทรงมา สวยๆเลย รถ พร้อมใช้ราคาไม่แพงครับ ฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันครับผมกับเจ้าคันนี้ครับ เวสป้า Sprint V ครับผม คันนี้เอกสาร รถมีทะเบียนนะครับ เป็นเอกสารเล่มเขียวครับ แต่ว่าโอนไม่ได้ต่อภาษีไม่ได้ รถเป็นชื่อบริษัทครับ สมัยก่อนวิ่งส่งของนะครับ เป็นชื่อบริษัทครับ เอกสารอื่นๆไม่มีก็เลยจดทะเบียนใหม่ไม่ได้นะครับ โอนไม่ได้ ราคาถูกๆเลยครับ ราคาถูกกว่ารถสรรพสามิตอีก ฝากไว้พิจารณาหนึ่งคันครับผม ไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ